จะทำอะไรก็ต้องเป๊ะไปซะทุกอย่าง แบบนี้เรียกว่า perfectionism หรือยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนเรื่องดีนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรบางอย่างร้ายๆซ่อนอยู่ มันคืออะไรวันนี้ยศจะมา sum up ให้ฟังครับ ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริง แต่ในบางครั้งตัวเราเองเนี่ยลองนึกกันหน่อย เรากดดันตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ที่ทุกอย่างนั้นมันต้องดี มันต้องเป๊ะ จนไม่รู้ตัวเลยนะฮะว่าเรานั้นกำลังยึดติดกับความสมบูรณ์แบบอยู่ ทีนี้มันมีบทความหนึ่งครับ เป็นบทความของนักจิตวิทยาอย่างพอลฮิลวิสนะฮะแล้วก็กอร์ดอนเฟลดครับเขามีการตีพิมพ์ในปี 1991 นะครับเขามีการแบ่งการยึดติดความสมบูรณ์แบบเนี่ยหลักๆ 3 รูปแบบด้วยกัน 1 เลยคือการยึดติดความสมบูรณ์แบบของตัวเอง 2 ครับคือการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบของคนอื่น และ 3 ก็คือการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบที่เกิดจากแรงกดดันทางสังคม และก็คนรอบข้าง ทีนี้คนที่เขามุ่งมั่นจะทำสิ่งต่างๆ ให้มันดีที่สุดเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันจากคนที่เขายึดติดความสมบูรณ์แบบครับ อธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะฮะก็คือคนที่เขามุ่งมั่นทุ่มเทเต็มที่แม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาไม่สมบูรณ์แบบ 100% ก็ตาม แต่เขานั้นก็ยังคงพึงพอใจในผลงานนั้น แต่คนที่เขายึดติดกับความสมบูรณ์แบบเนี่ยคนเหล่านี้จะไม่ยอมรับผลที่ไม่สมบูรณ์แบบ 100% เลย และพวกเขาครับก็จะพยายามทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์นั้นออกมาเป๊ะมากที่สุด แม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะต้องมาแลกด้วยสุขภาพกายของเขา หรือสุขภาพใจของเขาก็ตามครับ นอกจากนี้เนี่ยคนที่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบครับมักจะมีลักษณะนิสัย ชอบตั้งมาตรฐานกับทุกเรื่องที่มันสูงมากจนเกินไป กลัวความล้มเหลว ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง เพราะกลัวว่าเราจะทำออกมาได้ไม่ดีพอก็เลยไม่ทำดีกว่า ผลกระทบที่ตามมาเลยก็คือคนเหล่านั้นครับมักรู้สึกว่าตัวเองไม่พอใจในตัวเองเนี่ยบ่อยมากๆ หรือคาดหวังสูงกับคนรอบข้างครับ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียด ความวิตกกังวล หรือภาวะซึมเศร้าได้ ทั้งนี้เนี่ยการหมกมุ่นอยู่กับความสมบูรณ์แบบนะครับอาจจะค่อยๆกัดกินเรา หรือทำร้ายเราในแบบที่ตัวเราไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำดังนั้นหากใครนะครับที่กำลังมีลักษณะนิสัยแบบนี้อยู่ สิ่งที่พอจะช่วยได้เลยก็คือการปรับความคาดหวังของตัวเองใหม่ครับ รับความล้มเหลวของตัวเองบ้าง หรือพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำบ้าง หรืออาจจะลองพูดคุยกับคนรอบข้างนะครับ เพื่อให้พวกเขานั้นช่วยย้ำกับเราว่า ต่อให้คุณไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม พวกเขานั้นก็ยังคงรักคุณเหมือนเดิม หรือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเหมือนกัน และคุณล่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่าพิมพ์มาบอกกันหน่อยครับ